คุณนี่ก็ เชื่อคนง่ายเหมือนกันนี่
อ้าวคุณจา กลับมาแล้วเหรอคะ ฉันว่ากำลังจะไปนอนอยู่พอดี
ทำไมของของฉันถูกแกะแบบเนี้ย
น่าจะเป็นคุณทอแสงแล้วมั้งคะ คุณทอแสงขอจดหมายของคุณไปดูอยู่
มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอไม่ยุ่งกับของส่วนตัวคนอื่นแบบเนี้ย
อะไรเกินไปเหรอคะคุณจา
ช่างเถอะ
งั้นฉันขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวตื่นสายขึ้นมา คุณทอแสงด่าเปิงแน่ๆ
จ้าฉันเอง นี่จ้าฉันรอจากลับมากินข้าวตั้งนานเนี่ยวันหลังถ้าเกิดจาจะกลับดึกเนี่ยน่าจะบอกกันหน่อยนะ
ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าจะกลับดึก
อืมเหรอ สงสัยฉันลืมเองแหละ
ก่อนหน้านี้คุณแอได้เข้ามาห้องฉันหรือเปล่าคะ ฉันเห็นตู้เสื้อผ้ามันเปิดอยู่
อ๋อ คุณแม่เข้ามาน่ะ เออจา จาอย่าลืมคืนชุดฉันนะเดี๋ยวคุณแม่เขามาเห็นเข้า
คุณทอแสงจะเข้ามาทำไมคะ
ก็เข้ามาบ่นเรื่องชุดเหมือนเดิมนั่นแหละฉันก็บอกคุณแม่แล้วนะว่าจาไม่ได้เอาชุดฉันไปใส่แล้วแต่แกก็ไม่เชื่อ จา เดี๋ยวคืนนี้จาไปนอนห้องฉันนะฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ไม่ได้หรอกค่ะ พรุ่งนี้ฉันต้องทำงานเช้า
ก็ ช่างงานไปสิฉันอยากจะเล่าให้จาฟังจริงๆนะก็ถ้าฉันไม่เล่าให้จาฟังฉันก็ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังแล้วอ่ะ
ไว้วันอื่นก็แล้วกันนะคะฉันเหนื่อย
แต่ฉันอยากจะเล่าวันนี้อ่ะ นี่ หรือ ถ้าจาไม่ไปนอนห้องฉันงั้นฉันมานอนห้องจาก็ได้
ก็ได้ค่ะ ฉันไปก็ได้ แต่ขอให้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณนะ
อืม ฉันกำลัง
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจ